สมเด็จพระราชาธิบดีฟิลิป และสมเด็จพระราชินีมาทิลด์แห่งเบลเยียม เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระราชาธิบดีอัลแบร์ที่ 2 และสมเด็จพระราชินีเปาลา รวมทั้งเจ้าฟ้าชายกาเบรียล เจ้าฟ้าชายเอ็มมานูเอล และเจ้าฟ้าหญิงเอเลโอนอร์ ไปทรงเป็นประธานในพิธีเปิดภาคการศึกษาใหม่ ปี 2020-2021 ของโรงเรียนเตรียมทหาร ซึ่งเจ้าฟ้าหญิงเอลิซาเบธ ดัชเชสแห่งบราบันท์ทรงร่วมในพิธีด้วย ณ กรุงบรัสเซลส์ ราชอาณาจักรเบลเยียม